ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย กับก้าวย่างครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ประกาศจับมือกับ Royal Enfield ในการใช้โรงงานของ GPX เป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออก Royal Enfield ไปยังหลายประเทศทั่วทั้งเอเชีย เรื่องราวเป็นมาอย่างไร หลายคนอยากทราบครับว่าโรงงานของ GPX นั้นมีดีแค่ไหน ทำไม Royal Enfield ถึงให้ความไว้วางใจขนาดนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนอื่นเลย GPX ได้มีการจัดโปรโมชั่นให้กับ Demon GR 200R Sport Full Fairing วงล้อ 17 นิ้ว รุ่นแรกของ GPX ด้วยการจัดแคมเปญ GPX Voucher Online Expo 2021 เพียงแค่ลงทะเบียนจับจองรุ่น Demon GR 200R ผ่านทางช่องออนไลน์ของ gpxthailand.com รับไปเลยทันทีครับ Voucher สูงสุดมูลค่า 5,000 บาท สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดแทนเงินสดที่ร้านดีลเลอร์ของ GPX ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมรับฟรีทะเบียน พรบ ประกันภัยรถหาย 3 ปี หรือ 30,000 กิโลเมตร โดยข้อเสนอพิเศษนี้ เฉพาะวันที่ 1-12 ธันวาคม 2564 นี้เท่านั้น ย้ำนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 1-12 ธันวาคมนี้เท่านั้น โดย Demon GR 200R มีราคาแนะนำอยู่ที่ 81,500 บาท ท่านใดที่จองผ่านออนไลน์ ลดทันทีครับ 5,000 บาท นี่คือโปรโมชั่นล่าสุดของทาง GPX ที่มอบให้กับแฟนๆ ที่กำลังคิดจะออก Demon GR 200R เป็นของขวัญก่อนปีใหม่ สำหรับความร่วมมือระหว่าง GPX กับ Royal Enfield ในครั้งนี้ นับเป็นเหตุการณ์ที่ต้องมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์ไซค์เมืองไทย หลายคนยังคิดว่า GPX นั้นเป็นแบรนด์ของจีนบ้าง บางคนก็เข้าใจว่านำรถจีนเข้ามาแปะตรา GPX บอกเลยครับว่าไม่ใช่แบบนั้น GPX ได้มีการออกแบบดีไซน์รถมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นในเมืองไทย มีการผลิตและประกอบที่โรงงานของ GPX ในแบบ Full Process โรงงานแห่งที่ 4 ของ GPX นั้นมีพนักงานกว่า 400 คน สามารถประกอบเครื่องยนต์ได้ตั้งแต่ 110 ซีซีขึ้นไปถึง 650 ซีซี กำลังการผลิตสูงสุดทำได้มากถึง 150,000 คันต่อปี แต่ว่าผมพูดอย่างไรคงไม่ชัดเจนเท่ากับเจ้าของ ก็คือคุณชัยยศร่วมใจพัฒนากุล ผู้ก่อตั้งและประธานบริหารของ GPX ได้มีการกล่าวถึงโรงงานแห่งใหม่นี้อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
GPX.
ต้องบอกว่า GPX เนี่ยเราท้าทายมาตลอด อยากทำอะไรใหม่ๆ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คือ passion ของ GPX จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการรถจักรยานยนต์นะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับรถ ATV รถมอเตอร์คอร์สเนี่ยมาหลายปี มันก็ถึงจุดที่เราเติบโตในระดับหนึ่ง แล้วเราก็มีศักยภาพพร้อม มีทีมงานพร้อม มันก็เลยทำให้เราเกิด passion ขึ้นมาว่าเราอยากเห็นรถของ GPX เนี่ยวิ่งบนท้องถนนในบ้านเรา ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมี global brand ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ ส่วนถ้าแบรนด์เล็กๆเนี่ยในหลากหลายประเทศเนี่ยก็คือการนำเข้าแปะแบรนด์เป็น OEM แต่ณวันเนี้ย GPX ของเราอ่ะไม่ใช่อย่างนั้น GPX คือแบรนด์ไทยที่เรามี full process ในการผลิตพัฒนารถจักรยานยนต์นะครับ การเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภค เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร เราเอาเรื่องของการทำ Market Survey เนี่ยใช้ในการออกแบบดีไซน์ของรถ ออกแบบ Structure Engineering พื้นฐาน เรื่องของ Performance ชิ้นส่วนต่างๆ เรามีทีมออกแบบที่เป็นทีมของคนไทย ทุกคนก็จะมี passion ในการที่อยากจะเห็นมอไซค์ของคนไทยเนี่ยวิ่งโลดแล่นในถนน ความเป็น GPX ก็คือ Dare to Challenge ทุกคนก็อยากที่จะใส่ passion ของตัวเองเนี่ยลงไปในรถ รถมอไซค์ทุกคันออกมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของดีไซน์ที่เป็น DNA ของ GPX เรามีทีม R&D ที่ครบวงจรที่เป็นระดับสากล มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ศึกษาพฤติกรรมความเข้าใจของลูกค้านะครับ เราก็เอาไปต่อยอดนะครับในการทำดีไซน์ของตัวรถออกมา เราทำ mock up นะครับ เรามีเรื่องของการทำ structure engineering ปั้นดินน้ำมันเป็นรถเป็นคันจริงขึ้นมาสเกลจริงนะครับ นอกจากเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่เป็นเฉพาะทาง เราก็ยังมีเรื่องของการผลิตที่ครบวงจร ตอนที่ผมเข้าสู่ธุรกิจปีแรกเนี่ยเรามีพนักงานอยู่ 2 คน ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเข้ามาสู่โรงงานแห่งที่ 4 เรามีพนักงานกว่า 400 ท่านในการทำ production สามารถที่จะตอบสนองเรื่องของการผลิตที่มีคุณภาพที่มีมาตรฐานนะครับ เราสามารถที่จะประกอบ engine สูงสุดนะครับได้ถึง 650 ซีซี ขั้นตอนเรื่องของการปั๊ม Metal Sheet เข้ามาเป็นแผ่นเหล็ก เราปั๊มจนขึ้นลูกนะครับ ณ ปัจจุบัน Welding Line เนี่ยเราใช้ robot ก็คือการเข้าสู่ Line EDP นะครับ สีรถรอบคันเนี่ยเราก็ใช้การพ่นสีเนี่ยในโรงงานแห่งนี้นะครับ พอเราจบกระบวนการพ่นสีเราไปทำเรื่องของ production หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า GPX ณวันนี้เรา full process เรื่องของการผลิตรถจักรยานยนต์นะครับไม่ใช่การประกอบเหมือนที่หลายท่านคิดกันเป็นแบรนด์ไทย 100% นอกจากเรื่องของ Operation ใน Production เนี่ยเราก็ยังมีระบบการควบคุมการผลิตนะครับให้แม่นยำมากขึ้นโดยเราเลือกใช้ระบบ SAP ซึ่งเป็นระบบที่มาตรฐานสากลบริษัทใหญ่ๆทุกบริษัทก็จะใช้ พูดได้ว่านะครับ Operation บวกด้วยงานระบบเราก็ยังมี ISO นะครับที่รองรับด้วยงานคุณภาพก็จะมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปมากขึ้นมีการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น GPX ในวันนี้ครบลูปมากกว่า GPX ในช่วงที่ผ่านมา กำลังผลิตของโรงงาน GPX ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราสามารถรองรับได้ถึง 150,000 คันต่อปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากการจัดจำหน่ายในประเทศแล้วเรายังมีการจัดจำหน่ายส่งออกไปต่างประเทศมีมากกว่า 10 ประเทศทั่วโลก เป้าหมายของ GPX เนี่ยคือการที่เราต้องเป็น global brand ตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรครูปแบบไหนเนี่ย GPX ในวันนี้ไม่หยุดที่จะท้าทาย
GPX.